นายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ถึงคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีของนายพิชิตชื่นบานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีโดยระบุว่าคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีของนายพิชิตมีความเสี่ยงที่จะขาดคุณสมบัติและอาจขาดรัฐธรรมนูญกกต.มีหน้าที่เร่งส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยและขอให้ศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อน ตามที่ปรากฏข้อสงสัยในคุณสมบัติของความเป็นรัฐมนตรีนายพิชิตนั้นข้อเสนอข้อมูลข้อกฎหมายและข้อเสนอแนะนำเพื่อให้คณะกรรมการเลือกตั้งหรือกกต.ที่มีหน้าที่เร่งเรื่องส่งไปศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ประกอบมาตรา 170 วรรค 3 และมาตรา 160 วงเล็บ 4 โดยเร็วเพื่อขอให้วินิจฉัยว่านายพิชิตขาดคุณสมบัติหรือไม่ด้วยเหตุผลดังนี้ 1. รัฐมนตรีต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่รัฐธรรมนูญตามมาตรา 160 กำหนดทุกอนุมาตราขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดมิได้ จะทำให้ขาดคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีเฉพาะตัวมาตรา 17 ทันทีโดยเรื่องนี้มีประเด็นสงสัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 ในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และการประพฤติผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ เพราะนายพิชิตเคยเป็นทนายความและเป็นจำเลยที่ 1 เคยต้องคำสั่งศาลให้จำคุก 6 เดือน ตามคำพิพากษาศาลฎีกาเรื่องละเมิดอำนาจศาลที่วินิจฉัยว่าการกระทำเป็นความผิดละเมิดอำนาจศาลโดยเห็นว่าเงินที่มอบให้หม่อมหลวงทิติพงศ์เพื่อนำไปแบ่งกันกับเจ้าหน้าที่ในแผนกมีจำนวนมากถึง2 ล้านบาทมีเจตนาที่จูงใจให้หม่อมหลวงทิติพงศ์และเจ้าหน้าที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกระทำการอันมิชอบด้วยหน้าที่ซึ่งอาจเชื่อมโยงไปเป็นประโยชน์แก่จำเลยในคดีหมายเลขดำที่อม 1/2550 เป็นการประพฤติตนไม่เรียบร้อยบริเวณศาลเป็นความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 31 วงเล็บ 1 มาตรา 33 ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 และน่าจะมีมูลความผิดฐานให้สินบนแก่เจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 144 หรือความผิดอื่นต่อเจ้าพนักงาน การกระทำของผู้ถูกกล่าวหาทั้ง 3 เป็นการกระทำที่อุกอาจท้าทายและเกิดขึ้นที่ศาลฎีกาจึงลงโทษในสถานหนักเพื่อมิให้เป็นเยี่ยงอย่างอีกต่อไปให้จำคุกผู้ถูกกล่าวหาทั้ง 3 คนคนละ 6 เดือน 2. รัฐมนตรีต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 หาใช่มีคุณสมบัติเพียงแค่ที่ส่งไปถามให้กฤษฎีกาตีความแบบเฉพาะเจาะจงบางอนุมาตราในรัฐธรรมนูญมาตรา 160 แค่วงเล็บ 6 วงเล็บ 7 หากยังต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และไม่ประพฤติผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 ด้วยปรากฏชัดตามหนังสือตอบที่เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาลับลงวันที่ 1 กันยายน 2566 ที่มีเลขาธิการครม.ถามไปเพียงแค่บางประเด็น หาใช่การตอบครอบคลุมถึงคุณสมบัติรัฐมนตรีทั้งหมดตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 กำหนดหรือตามที่นายกรัฐมนตรีกล่าวอ้างแต่ประการใด 3. กรณีมีข้อสงสัยว่าความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงหรือไม่แม้เมื่อรัฐมนตรีเข้าสู่ตำแหน่งแล้วแต่อาจมีเหตุทำให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงได้โดยเฉพาะกรณีที่รัฐมนตรีผู้นั้นขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญหรือกระทำการบางอย่างอันมีลักษณะเป็นการขัดแย้งแห่งประโยชน์กกต.มีหน้าที่และมีผู้ไปร้องแล้วจึงควรเร่งดำเนินการและควรร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยด้วยเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นตามมา